สวัสดีครับบ่าวต๋อยกกอกครับ พี่น้อง
เมื่อวานถึงนี่ประมาณ 4 ทุ่ม
ดีแล้วไม่ไลฟ์สดนะพี่เป็นห่วงไลฟ์สดก็เป็นกังวล
มองหลายอย่างนะ
ใช่เป็นกังวล แล้ววันนั้น โทรบอกทำสิ่งที่ได้ไหมโทรบอก คือคนอื่นเขาเข้ามาประตูบ้านเยอะแยะเลยว่าแอดมิน ใช้วาจาหยาบคายอะไร
เข้าใจอยู่
นั่นน่ะพี่ก็เสนอแนะตรงไหนที่เขา ที่คิดว่าเป็นคนแอบแฝงมามากกว่า ก็เอาออก
ก็ขอบคุณทุกอย่างนะ
เป็นห่วงเหมือนลูกเหมือนหลานนั่นแหละ ไม่เจ้าร้องก็เป็นห่วงพี่อ่ะ
ดีครับสวัสดีครับผม แม่นกน้อยก็มาเยี่ยมถึงถิ่นเลยนะครับ พี่น้อง ดีทุกท่านนะครับ ดีใจนะครับยายฮันนี่มาด้วยเหรอครับมาด้วยครับ ผมบ่าวต๋อยกดให้แล้วนะครับคุณดวงขวัญครับ ขอบพระคุณมากนะครับ
เอาไว้แนวพี่ต้อยเอาไว้แนวนี้เลยไม่ให้ใกล้ตัว
บ่เอาสนะ
ถ้าอะไรก็ซูมเอา
ครับ เอา
ของพี่น้อง
ครับคุณดวงขวัญขอบคุณครับ หน้าที่เสิร์ฟน้ำให้แขกด้วย เป็นตัวแทนลุงพลที่น่ารักสุดๆคุณบัวผัดขอบคุณครับคุณบัวผัด กระโดดไปกระโดดมา 3-4 ช่องในศาลา คุณนิชาครับผมขอบคุณครับคุณนิชานะครับผม คุณวีโว15นะครับบ่าวต๋อยนะครับผมน่ารักจังเลยขอบพระคุณมากนะครับผมกดติดตามบ่าวต๋อยแล้วครับผมวันนี้ไม่เหมือน วันวานครับผมขอบพระคุณมากนะครับ อู้กำเมืองกันถูก อัธยาศัยกันแท้ๆนะครับคุณ มิฟอกุ้งนะครับผมใช่นะครับผมขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับคุณ ออยนะครับ1558นะครับผมสวัสดีทุกท่านที่น่ารักนะคะครับผมขอบคุณครับ สาธุสาธุอนุโมทนาบุญนะไทยบ้านนอกและบ่าวต๋อยครับผมด้วยกันนะครับแม่แดง คุณติ๋มสวัสดีค่ะนะครับพี่หยกไทยนะครับพี่หยกไทยมานะครับผม สวัสดีค่ะคุณทิม99นะครับผมคุณแม่นกน้อยผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะครับโชคดีนะบ่าวต๋อย ได้เจอท่านนะครับผมคุณบุญญาภาใช่เลยอุ้ย ดวงดีจังเลย ดีใจนะครับผมไม่นึกว่างานเล็กๆแบบนี้แม่นกน้อยจะมาเยี่ยมนะครับโอ้ดีใจดีใจ
น่าจะนอนนี่เพราะอะไรรู้ไหมพี่ตื่นมาเข้าห้องน้ำปัสสาวะตอนตี 2ลองเปิดดูไทยบ้านนอกก็ยังไลฟ์สดอยู่ ตี 2ตื่นอีกแล้ว กด ก็เปิดดูไทยบ้านนอกก็ยังไลฟ์สดอยู่ไม่หลับไม่นอนกันเลยเนาะแต่พี่ไม่ได้พักนะ พี่ก็เป็นห่วงกลัวจะไลฟ์สดแล้วอันตราย พี่จะเลี้ยง ตอนที่เอาหมามาเลี้ยงแล้วหมากัด เออนั่นแหละ ตามหาหมานั่นแหละ พี่ยังทักเข้าไปเลย ยืนกันเป็นเพื่อนกัน ขับรถเก่ง น้อง ก็ขับ พี่พาไปดูเลาะลัดเลาะจาก วิ่งลังไปล้วงไปกระดาน ตัวอยู่ช้าที่สุดของ ขาช้าตลาดกลางคัน รอ รอ รอโลตัสโลตัส ไปจอดรถรอ พอพี่ลาวันนั่งไปด้วย ดูของเต็มดูของพระนี้ไม่เหมือนของอะไร ขาระวังอ่ะ รถไม่ใช่รถเราไง กลัว ตอนที่ คราวที่แล้วที่บอกว่าเหยียบแค่ รถนั้นอ่ะ คราวนี้ชำนาญแล้วไง มารอบสองรู้แล้วว่าของมาที่ขอนแก่นใช่ไหม พี่ก็ส่งไลน์ไปเป็นห่วงแต่เขาไม่เปิดอ่าน ให้ตรวจสอบเส้นทางด้วยว่าทางมันผ่านถนนอะไร รถตรงไหน ตอนนี้กำลังเข้าวังทองเข้าในตลาด